พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำในอดีต โดยสถานีมวยปล้ำจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกครั้ง กลับไปในต้นปี สองพันสิบสี่ อสูรกายอย่าง Brock Lesnar หมายมั่นอยากจะเป็นแชมป์โลกอีกครั้ง ดูเหมือนจะไม่มีนักมวยปล้ำคนไหนจะกล้าต่อกรเขาได้ ขนาดชายที่แข็งแกร่งอย่างมาร์คเฮนรี่ก็โดนบล็อกเล่นงานแบบหมดสภาพ แต่ทว่าก็มีชายคนหนึ่งที่บล็อกไม่อยากจะต่อกรด้วย ชายคนนั้นคือบิ๊กโชว์ บิ๊กโชว์นั้นทนต่อความป่าเถื่อนของบล็อกไม่ได้อีกต่อไป บิ๊กโชว์พยายามหยุดบล็อกให้ได้ บล็อกก็พยายามจะต่อกรกับบิ๊กโชว์แต่ทว่าจนแล้วจนรอด อสูรกายผู้นี้กลับทำอะไรบิ๊กโชว์ไม่ได้เลย บล็อกทั้งแค้นทั้งอาย ส่วนบิ๊กโชว์ก็อยากจะหยุดความป่าเถื่อนของบล็อกให้ได้ นั่นก็ทำให้ทั้งสองได้เจอกันในแมตช์ที่เราจะเอามาได้ฟังในครั้งนี้นั่นเอง พบกับแมตช์บิ๊กโชว์ปะทะ Brock Lesnar ศึก Royal Rumble ปี สองพันสิบสี่ เปิดตัวออกมาก่อนคนแรกกับยอดนักมวยปล้ำพี่หมีใหญ่ The Big Show เวนเอ้ย อะไรก็ลงที่ Big Show แค่เพลงเปิดตัวก็รู้แล้วว่าน่าอนาจใจแค่ไหน นักมวยปล้ำที่สูงก็สองเมตร มีน้ำหนักเกือบเกือบสองร้อยกิโล บอกเลยนักมวยปล้ำคนนี้ไม่ธรรมดา แฟนๆช่องสถานีมวยปล้ำรู้จักพี่หมีใหญ่คนนี้เป็นอย่างดี บอกเลยพี่หมีเจ็บมาเยอะ และเปิดตัวตามออกมาสำหรับคู่ต่อสู้ของพี่หมีใหญ่ นั่นก็คือสุดยอดนักมวยปล้ำจอมอสูรกาย เขาก็คือ Brock Lesnar ผู้ที่มีพละกำลังมหาศาลมาอย่างน่ากลัวดุดัน เดินมาพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัว ผู้จัดการฝีปากกล้า อย่างพ่อสุภชัยเฮแมน Brock Lesnar กระโดดขึ้นเวทีมาถึงก็ต่อยเลย เน้นๆ บล็อกจับบิ๊กโชว์ takedown แล้วขึ้นคร่อมพร้อมต่อยรัวๆ ต่อยให้ยับเน้นๆ ไม่มียั้งทำเอาบิ๊กโชว์ถึงกับไปไม่เป็น ใจเย็นๆสิครับพี่ ยังไม่ทันตีละครั้งเลยอาจกันแล้ว ด้านพอสุภชัยเฮแมนก็โยนเก้าอี้เหล็กขึ้นมาอีกโอ้ยกรรมการก็บอกให้ใจเย็นๆ จะส่งเก้าอี้เหล็กขึ้นมาทำไมไอ้พอ โอ้ยแยกบอกให้แยกไง แต่บล็อกไม่สนใจ แบบนี้ต้องฟาดด้วยเก้าอี้เหล็กไปเต็มๆแรง เจ็บปวดแสบแสนสาหัส ฟาดทีเดียวไม่พออย่างนี้ต้องขอเบิร์นจัดไปชุดใหญ่เน้นๆระบมไปทั้งตัวและบิ๊กโชว์ใจเย็นๆสิพี่บ่าวปัดโถเอ้ยฟังกันหน่อยสินี่กรรมการเองนะแต่บล็อกก็ไม่ฟังกระหน่ำฟาดไปอย่างโหด จนกรรมการต้องเข้ามาดูอาการของบิ๊กโชว์บล็อกหมั่นไส้จึงเข้ามาฟาดไปอีกดอก พร้อมบอกให้กรรมการไปสั่งตีระฆังซะ แค่เริ่มมาก็โหดแล้วครับท่านผู้ชมหดหูใจสุดๆ แต่ละแมตช์พี่หมีบิ๊กโชว์ของเราโดนไปเน้นๆตลอดเลย บล็อกโยนเก้าอี้เหล็กทิ้งพร้อมบอกกรรมการ ไปตีระฆังได้แล้ว แต่ยังไงซะกรรมการต้องเข้ามาดูอาการของบิ๊กโชว์ก่อนว่าสู้ไหวไหมแต่บล็อกไม่สนว่าไหวไหมรีบพุ่งเข้ามากระทืบเน้นๆไม่มียั้งว่าแล้วก็เอาเก้าอี้เหล็กมาฟาดใส่บิ๊กโชว์อีกแล้วครับท่านอย่างแรงเข้าไปเจาะเข้าให้ อย่าตีสิครับพี่บ่าว บล็อกฉุนขาดเลยได้ยินอย่างนั้นก็มึงก็รีบตีระฆังสิว้าย ลุงพอที่ยืนข้างเวทีไม่พูดเยอะจ้องแต่จะส่งเก้าอี้ให้อย่างเดียวเรื่องสนับสนุนให้กระทืบคนเนี่ยถนัดนักไว้ใจได้รับประกันโดยพ่อสุภชัยเฮแมน ตัดมาตอนนี้บิ๊กโชว์มาถึงตอนนี้ก็ยืนแทบไม่ขึ้นแล้วบล็อกจะตามมาฟาดซ้ำด้วยเก้าอี้แต่ทว่ากรรมการใจเด็ดรีบขึ้นมาชิงเก้าอี้หนีลงมาข้างล่าง เออไม่เป็นไรลูกเนี่ยเอาไปพอจัดให้ ส่งเก้าอี้มาอีกแล้วครับท่านผ่านมาหลายนาทีแล้วชุลมุนวุ่นวายกันสุดๆแต่ในที่สุดกรรมการก็สั่งตีระฆังระฆังดังแบบนี้บล็อกไม่รอช้าง้างมือมาแต่ไกลหวังตีบิ๊กโชว์ด้วยเก้าอี้เหล็กแต่ทว่าบิ๊กโชว์สวนคืนด้วยหมัดพลังหมีทำเอาบล็อกล้มทั้งยืนหน้าหงายเงือบถึงก็ยืนไม่เป็นเห็นแต่ดาว บิ๊กโชว์ขึ้นมาไล่บี้ตามบล็อกแน่จริงมึงก็อย่าหนีสิไอ้สุรกายเสียงมิกกี้เมาส์บิ๊กโชว์จับบล็อกเวียงทิ้งตัวปลิวต่อด้วยตามมาต่อยท้องอย่างแรงอย่างนั้นลากคอเวียงขึ้นไปบนเวทีไต่หัวขึ้นไปอย่าให้โชว์ต้องเดินบ้างนะตอนนี้บิ๊กโชว์ก็เจ็บและก็บอบช้ำไปทั้งตัวแล้วจากการโดนฟาดด้วยเก้าอี้เหล็กแต่ก็ใจแข็งขึ้นเวทีตามมากระทืบบล็อกคราวนี้ได้ทีพี่หมีขอกระทืบบ้างต่อยท้องแต่ละหมัดเครื่องในแทบพังบล็อกแทบลุกไม่ขึ้นแต่ทันใดนั้นบล็อกฉุนขาดโชว์โหดจับบิ๊กโชว์แบกขึ้นหลังต่อด้วยใส่ท่าเอไฟพายุทอร์นาโดบิ๊กโชว์ดับคาที่ขึ้นอืดทันทีบล็อกตามมาจับกดกรรมการนับหนึ่ง สองและสาม จบแมตช์สรุปว่า Brock Lesnar เป็นฝ่ายชนะบิ๊กโชว์แพ้อีกแล้วครับท่าน บิ๊กโชว์นอนสลบลุกไม่ขึ้นอย่างน่าสงสารถึงแม้จะจบและชนะไปแล้วแต่บล็อกก็ยังเจ็บใจที่โดนต่อยหน้าหงายเงิบบล็อกถอดนวมแล้วก็เอาเก้าอี้เหล็กขึ้นมาฟาดกระหน่ำตีใส่บิ๊กโชว์อย่างแรงทีเดียวไม่หนำใจจัดไปฟาดสองทีทีที่สามตามมาติดๆจนบิ๊กโชว์กลิ้งตกเวทีด้วยความเจ็บปวดยังไม่วายบล็อกตามมาฟาดต่อบิ๊กโชว์ดิ้นพล่านอย่างน่าสงสารพร้อมโอดครวญบล็อกจึงฟาดไปอีกครั้งแล้วก็ฟาดไปอีกฟาดไปอีก บิ๊กโชว์ร้องอย่างน่าอนาจใจบล็อกโหนไม่หยุดจึงฟาดอีกแล้วอะไรมันจะโหดขนาดนั้นแฟนๆในสนามพากันหดหู่บางคนอยากจะร้องไห้เพราะสงสารบิ๊กโชว์เหลือเกินโดนหนักมากจริงๆครั้งนี้แต่ยังไม่หนักพอบล็อกกระหน่ำฟาดไปอีกอย่างแรงจนบิ๊กโชว์ยืนไม่ขึ้นได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวดน่าสงสารมากครับท่านผู้ชมโดนฟาดจนเก้าอี้เหล็กพังเลยบิ๊กโชว์แต่บล็อกก็ยังไม่ยอมหยุดก็ยังไปเอาเก้าอี้ตัวใหม่มาอีกแล้วก็ลงมือฟาดต่อกระหน่ำตีอย่างเต็มแรงเน้นๆทุกดอกบริการประทับใจ เก้าอี้เหล็กพังไปหลายตัวแล้วบล็อกจะเอาเก้าอี้ตัวใหม่แต่กรรมการเข้ามาห้าม
พอเถอะครับเดี๋ยวเขาตายได้โปรดเถอะครับกรรมการขอเถอะนะพี่บ่าว
ได้โปรดบ้าบออะไรกรรมการ บล็อกเลือดขึ้นหน้าฉุนขาดผลักกรรมการกระเด็นตัวลอยละลิ้วข้อหามาเผือกจนน่ารำคาญว่าแล้วบล็อกก็เอาเก้าอี้เหล็กตัวใหม่เอี่ยมขึ้นมาประเคนกระหน่ำฟาดบิ๊กโชว์อีกแล้วอย่างเถื่อนบิ๊กโชว์โดนกระหน่ำตีด้วยเก้าอี้เหล็กไปกว่าครึ่งร้อยแล้วจนหมดสภาพลุกไม่ขึ้นเมื่อบล็อกกระหน่ำตีจนพอใจแล้ว Brock Lesnar ก็เดินจากไปอย่างเลือดเย็นสมแล้วที่เป็นนักมวยปล้ำอสูรกาย
ไอ้พวกสถานีมวยปล้ำพวกเอ็งเอา Brock Lesnar มาหาเสร็จแล้วก็เอามันมาอย่างโหดอย่างเลือดเย็นโตป่วยพวกมึงอ่ะอย่าเอากูมาทำคลิปลงช่องสถานีมวยปล้ำอีกแล้วนะเอากูมาฆ่าทุกคลิปเลยจำคำผมโชว์ไว้นะไอ้วินไอ้เพจโวเลสลิงมาเนียโชว์จะไม่มาที่ช่องสถานีมวยปล้ำแล้วให้ตายยังไงโชว์ก็จะไม่มาแต่ละคลิปเอาโชว์มาทำยับเยินทั้งนั้นจำเอาไว้นะไอ้พวกสถานีมวยปล้ำโชว์จะไม่มาอีกจริงๆเอากูมาฆ่าแท้ๆเลยปะโท
บิ๊กโชว์โกรธพานใส่ช่องเราซะแล้วครับท่านผู้ชมโกรธพวกเราจนไม่อยากจะมา <laughs> งั้นคลิปนี้คงจะเป็นคลิปสุดท้ายของบิ๊กโชว์ที่จะออกในช่องเราเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรพวกเราสถานีมวยปล้ำทุกคนขอขอบคุณที่อยู่กันมานานเลยหลายปีได้แล้วขอบคุณจากใจจริงนะครับท้ายนี้สถานีมวยปล้ำขอเชิญทุกท่านร่วมกันคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการอำลาแด่บิ๊กโชว์ได้เลยนะครับนี่เป็นคลิปสุดท้ายของเขาแล้วจริงๆที่เราจะเอาเขาผู้นี้มาทำคลิปลงในช่องของเรา ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่งถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเราสามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อนหรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานานได้กลับมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้ง ย้อนรอยแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์อะไรนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้เพื่อที่จะไม่พลาดแมตช์มันๆแบบนี้อีกถ้าอยากสนับสนุนสถานีมวยปล้ำก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเราได้เลยเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้น สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ